สวัสดีอ่าพี่ใหญ่สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับอยู่ที่กรุงเทพแล้วเนาะตอนนี้คือจะบอกว่าอยากที่จะให้กำลังใจสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับว่าเป็นมะเร็งไม่ได้บอกว่าไม่หายนะครับมาฟัง คนที่ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาดีกว่านะครับอ่าให้พี่ใหญ่แนะนำตัวเองนิดนึงว่าเป็นมะเร็งแบบไหนยังไงแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับดูแลตัวเองยังไงครับ
ค่ะ ก็คือดิฉันเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาการอะครั้งแรกอะมันไม่มีอาการอะไรเลย เนื่องจากเราอาบน้ำแล้วเราก็ลุถูตัว และคลำจุดเจอ ก็เลยไปพบแพทย์ ไปพบแพทย์แพทย์ก็บอกว่าเออ ก็ให้เราไปตรวจแมมโมแกรม ตรวจแมมโมแกรมเสร็จก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าใช่เป็นมะเร็งเต้านม แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่ หมอก็จึงบอกว่าให้ผ่าตัดเลยอ่าเราก็เลยผ่าตัด พอผ่าตัดออกมาเนี่ย วันนี้เราก็หลังจาก ปฏิบัติตัวพอดี หมอทางด้านรักษามะเร็งเนี่ยเขาให้รักษาเกี่ยวกับเอ่อให้คีโมกับฉายแสง แต่ว่า ใหญ่เองเนี่ยปฏิเสธการรักษาแบบวิทยาศาสตร์ พอดีมีโอกาสได้ไปศึกษาทางแพทย์ทางเลือก โดยใช้อาหารเป็นยา เราก็เลยใช้อาหารเป็นยาเนี่ยมาดูแลตนเอง แล้ววันนี้มันผ่านมาแล้วหกเดือน ปรากฏว่าไปตรวจค่ามะเร็ง หมอบอกว่าไม่มีแล้วค่ะ ค่าเลือดเป็นปกติทุกตัว แล้วก็ไอตัวที่กระจายก็ที่หมอเป็นห่วงก็ไม่มี
อ่าครับคืออยากที่จะให้หลายๆท่านนะครับที่ คือสิ้นหวังดีกว่านะครับให้ให้หลายๆท่านที่สิ้นหวังคือให้มีความหวังแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยนะครับสิ่งที่พี่เขาทำคือ การกินอาหารเป็นยาแล้วก็พี่ไม่ได้กินโปรตีนจากแหล่งอื่นเลยนอกจากพืชถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับย้ำว่าคือการรักษามะเร็งไม่ใช่แค่เพียงการฆ่าเซลล์มะเร็งให้ตายคือจะต้องขจัดต้นเหตุของการเกิดเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานโปรตีนจากพืชจะเป็นโปรตีนที่บริสุทธิ์และก็ไม่กระตุ้นการเกิดมะเร็งอีกโอเคขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับเพื่อที่จะให้ประโยชน์กับท่านที่ได้ชม โอเคพี่ขอบคุณครับ